พามาดูความซนหลังจากหายป่วยหายไข้แล้วนะคะ แม่ลูกร้องกันทั้งวันค่ะ หยอกกันค่ะ แม่กับลูกแม่ก็อ้อนลูกลูกก็อ้อนแม่ แม่เขาลายแปลกๆนะทุกคนนะ ลายแบบส้มๆนะ ออกมาออกมา ออกมาได้มา ออกมาออกมานะกินข้าวกันแล้วค่ะ ออกมาเร็ว ออกมาเร็วอย่าไปใกล้น้ำยาย ยายจะปิดน้ำไว้ไม่ให้เข้าไปแล้ว ออกมา ออกมา ช่วงนี้เรียกไม่มาเลยนะเธอ ช่วงนี้เรียกไม่มาเลยนะเธอ ฉันเรียกเธอไม่มาเลยนะเธอ ช่วงนี้ฉันเรียกเธอไม่มาเลยนะเธอ ช่วงนี้เธอหยิ่งจังเลยนะเธอ อะหยิ่งจังเลยนะเธอ อะหยิ่งจังเลยนะเธอหายไข้แล้วเหรอไหนยายดูตาสิ ให้พี่ๆเขาดูตาหน่อยลูกให้ดูหน่อยตาหายหรือยัง มันเป็นแผลมันติดขี้เกลื่อนกับตาเดี๋ยวยายฉีดยาให้ กำลังรักษาอยู่นะคะทุกคน มันก็ติดเกลื่อนนะคะติดขี้เกลื่อนจากแม่มัน แต่ดิฉันก็กำลังฉีดยาให้อยู่ ดูความซน อย่าไปเล่น กำลังซนค่ะ อย่างว่าเนาะเขาเป็นแมวจรทุกคนเนาะ เขาก็ต้องมีแบบ สกปรกบ้างแต่ดิฉันก็ฉีดยานะคะ ไอตัวเล็กนั่นก็อาบน้ำแห้งให้นะคะ ดิฉันจะมีน้ำยา เนี่ย สำหรับแมว นะคะ เช็ดหูให้แล้วนะคะเช็ดหูให้แล้ว เช็ดหูแล้วแล้วก็ฉีดน้ำหอมให้แล้วฉีดน้ำหอมแล้วก็อาบน้ำแห้งให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของเก่าของพี่ไทเกอร์ทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำยาอาบน้ำ อาบแห้งอะค่ะตัวเล็กอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดน้ำหอม อันนี้ก็จะเป็น น้ำยาเช็ดหูค่ะ ก็ดูแลให้ค่ะ เนี่ย ของเขา ประมาณนี้ค่ะ ของพี่ไทเกอร์ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็แมวนี้ก็เริ่มสะอาดแล้วนะคะ ซื้อ สเปรย์เชื้อราของใช้ไอสเปรย์เชื้อรานาโนอยู่นะคะแต่ว่า มันหมดกำลังสั่งมาใหม่นะคะ กำลังสั่งมาใหม่ ฉีดให้แม่เขาหมดแล้วเดี๋ยวจะสั่งมาใหม่น้ำยามาใหม่แม่เขาก็เลียเขาไม่หยุดเลยนะคะมันก็จะทำให้น้องเป็นเชื้อรานะคะ ก็ พยายามอยู่ค่ะ มานี่มาเร็ว แม่เขาชอบมาเลียทุกคน มายายอาบน้ำแห้งให้ เนี่ยน้ำยาอาบน้ำแห้ง นี่อาบน้ำให้อาบน้ำให้ เอาอาบน้ำแห้งก่อนอาบน้ำแห้งก่อนเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำให้น้องก่อนนะคะแป๊บนึงตอนนี้ก็อาบน้ำให้แล้วนะคะ อาบน้ำแล้วเช็ดตัวเดี๋ยวยายเช็ดตัวแป๊บเดียวลูก อาบน้ำให้แล้วค่ะ ยายเช็ดตัวให้ อ๊บกระโดด <laughs> กระโดดเก่งให้เรานะ แม่เขาดิฉันก็อาบน้ำให้แล้วนะคะ มาเร็วมาเร็วเช็ดอาบน้ำให้ แล้วเดี๋ยวมาเช็ดตัว นี่ค่ะทุกคน ก็ดูแล ตามสภาพนะยายเช็ดหูก่อน ในหูไม่เช็ดที โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ดูแลกันไปเนี่ยค่ะแม่เขาดิฉันก็อาบน้ำให้แล้วค่ะ อาบแห้งค่ะอาบแห้ง อาบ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 ไปไป ไป อันนี้ก็อาบให้แล้วนะคะอาบน้ำให้แล้ว เช็ดตัวให้ อาบน้ำให้แล้วค่ะเดี๋ยวเช็ดตัวให้นิดนึง นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ